สวัสดีค่ะ เหนื่อยมากค่ะ ปีนเขาขึ้นมาค่ะทุกคน เหนื่อยมากค่ะ ปีนเขาขึ้นมาหาเก็บเห็ดจุดนี้เนาะค่ะ จุดที่ต้อหูว่าสามีต้อต้องพลาดจุดนี้แน่ต้อก็เลยมาเก็บค่ะ จุดนี้ค่ะ มาค่ะ เก็บกันเลยจ้ะ ค่ะ บ่เก็บบ่ได้จ้ะ บ่มาบ่ได้ มันมาในป่านี่แล้วเนาะ ฟังนี่สามีต่อสิมานะคะ จากต่อจากคลิปแรกนะคะ ตรงนี้เป็นคลิปที่สองนะคะ เป็นคลิปที่สองค่ะ ต่อก็เลยตัดสินใจปีนขึ้นมาเนาะค่ะ เพื่อถ้าสามีต่อบ่มาเก็บนี่มันก็เสียดายเนาะค่ะ เขาเดินป่าเหนื่อยพอแห้งแล้วเขาก็ไหนๆก็มาป่านี่แล้วเนาะค่ะ ต่อต้องไปดูทุกจุดที่คิดว่าสามีต่อบ่ฮู้เนาะค่ะ โอ้ปีนเขาขึ้นมาเพิ่งหันฮ้อนค่ะพี่น้องเอ้ย เพราะว่าปีนขึ้นมาสูงนะจ๊ะ นี่ค่ะ สามีต่อพลาด เขาบ่ฮู้จักจุดนี้ค่ะเพราะว่าต้อฮู้จักคนเดียวนะจ๊ะจุดนี้ ต้อบ่เคยพาเพิ่นมาเบิ่งจักเที่ยนะคะ มันสิมีอีกจุดหนึ่งอย่างอลังการคือกันเนาะค่ะคันถ้าถ้าเพิ่นบ่มาเบิ่งเนาะค่ะ ต้อคิดว่าเพิ่นบ่ฮู้คือกันต้อก็เลยตัดสินใจข้ามเขามาค่ะ เขาลูกหนึ่งสู่เขาลูกหนึ่งจ้ะ โอ้ค่ะ เห็ดทัดเต็มเลยค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ โหเยอะมาก เยอะมากค่ะ เห็ดทรัดคันตะแลนค่ะทุกคน ดูค่ะ เอาไว้โอกาสหน้าจะเก็บเอาเด้อ นี่ค่ะ จุดนี้จุดหนึ่งที่สามีต้อเพิ่นพลาดนะคะ เพิ่นพลาดบ่ได้เก็บเนาะค่ะ ตอนนี้สามีไปรออยู่รถแล้วเนาะค่ะพี่น้องต้อก็ต้องรีบจักหน่อยเนาะค่ะ เพราะว่าสามีต้อไปรอที่รถแล้ว เพิ่นออกจากป่าจุดตรงนี้แล้วค่ะ นี่ค่ะ เก็บไปกุ้มหนึ่งตอนนั้นเนาะค่ะ ตอนที่ว่าสามีต้อพลาดไป ต้อก็สิเก็บกลุ่มนี้แล้วต้อก็สิย่างไปหาเพิ่นเนาะค่ะ ไปหาเพิ่นแล้วก็สิเบิ่งจุดใหม่อีกเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ตามต้อไปเรื่อยๆเนาะจ้า ไปเป็นหมู่เป็นพวกอัน ไปเป็นหมู่ในต้อในป่าเนี่ยเด้อค่ะพี่น้อง มากับสามีก็เหมือนกับมาคนเดียวค่ะ ฉะนั้นเวลาเราไปคนเดียวเราต้องใจกล้าค่ะทุกคนค่ะ ต้องใจกล้านะคะ ถ้าใจไม่กล้าก็ ต้องหาเพื่อนไปเนาะค่ะ แต่ต้อต้องใจกล้าล่ะค่ะ ไปคนเดียวต้องใจกล้าเพราะว่าต้อเคยเก็บเห็ดไปคนเดียวมาตลอด ตั้งแต่มาอยู่สวีเดนแล้วค่ะ ต้อจะไปหาเก็บคนเดียวจังซี่ล่ะจ้ะพี่น้องค่ะ ไปคนเดียวมันก็สงบดี มื้อนี้แดดดีค่ะ เพราะว่ามันเริ่มเข้าหน้าหนาวแล้วเนาะจ้ะพี่น้อง เดือนนี้ก็สิเป็นเดือนตลาดนัดเนาะค่ะ เดือนตลาดนัด วันที่ยี่สิบกว่านี่ก็สิเป็นตลาดนัดของอ่าจังหวัดต้อเนาะค่ะ หมู่บ้านต้อสิมีตลาดนัดใหญ่ ถ้าบ้านเฮาเพิ่นเอิ้นว่างานกาชาดเนาะค่ะ สองวันนะคะ พี่น้องหาเงินหาเงินเที่ยวตลาดนัดค่ะ ช่วงนี้เด็กน้อยก็หาเงินเที่ยวตลาดนัดค่ะ กว่าสิหาจุดตั้งกล้องได้ก็เสียเวลาเสียเวลาพี่น้องเอ้ยกว่าจะตั้งกล้องได้ มันบ่เป็นง่ายๆเนาะค่ะเพราะว่ามันมีแต่หินเนาะค่ะถ้าเอาใส่อกมันกัดเคียงเวลาเขาเก็บไหมเวลาเขาเก็บสิมันเคียงเคียงมันไม่ถนัดทางที่ดีเราก็เก็บขึ้นมากองก่อนแล้วเราค่อยตัดค่ะเอาง่ายๆเอาที่เราสะดวกดีกว่าดูค่ะ สามีต้อพลาดไหมพี่น้อง ไม่มาเก็บได้ยังไง ปล่อยได้ไงคะ ค่ะสามีต้อกระซอยเพิ่นลากรถเนาะค่ะส่วนต้อก็จะมาเก็บเห็ดข้างทางรอเนาะค่ะให้เพิ่นคุยกันไปเองเนาะค่ะ ให้เพิ่นเคลียร์กันแต่ว่าได้ยินเสียงเว้ากันหัวเราะกิ๊กแก๊กกิ๊กแก๊กอยู่เนาะค่ะ เห็ดอยู่ข้างทางหลายค่ะต้อขออนุญาตเก็บเห็ดก่อนเด้อจ้ะ มาแล้วค่ะคุณชายมาแล้ว ขอเก็บเห็ดข้างทางก่อนเด้อจ้ะค่ะเก็บเห็ดข้างทางถ่าเพิ่น
Så här.
Vad hände?
Nej, han <laughs> körde lite för långt fram så han tog sig inte upp. Och då drog jag upp den istället.
Mm. Det är slå med sten eller inte?
Ja, lite grann.
Bilen tar sig, ja?
Nej. Han bara fastnade lite på...
Mm.
Ja.
Det är inget problem eller?
Nej.
Okej, bra.
Han hade sköt en tjäder.
ฮะอีดอก
Ja.
อุ๊ยต่อกับพาทุกคนเก็บเห็ดต่อนะคะโอ้เห็ดแห้งค่ะทุกคนนี่คือการ ลุยป่าค่ะลุยป่า ลุยป่าเนาะค่ะบัดนี้จ้ะเห็ดตรงนี้จะแห้งๆเนาะค่ะ ต่อพาทุกคนมาจุดใหม่เนาะค่ะป่าจุดใหม่เนาะค่ะต่อจากคลิปเดิมนะคะต่อจากป่าที่ อ่า ต่อ กับสามีไปเก็บแล้วก็ นี่มาจุดใหม่จุดนี้สิแห้งเนาะค่ะเห็ดสิแห้ง เบิ่งข้างในสิแห้งบ่เท่านั้นล่ะค่ะ ฟังเสียงดึงดังครวบครวบครวบเนาะค่ะพี่น้องจ๋า พอไม่แห้งค่ะถ้าดำๆที่เขาก็ตัดออกได้เนาะค่ะ ตัดออกได้ ก็หลายอยู่ดิ ถ้าทุกคนมองเห็นนะคะ ป่านี่เห็ดสิแห้งอุ้ยมันแตก มันแห้งตายเต็มอยู่ค่ะพุ่น ตายเป็นแถวอยู่จ้ะ แห้งตายเป็นแถว Ja. Vad sa du? Ja, ja. อ๋อสามีต้อเอื้นจ้ะต้อตกใจเพิ่นว่า เพิ่นว่ามันแห้ง Jag vet det här skog det är torrt. Jag vet skog här torrt. ป่านี่มันแห้งค่ะ ทุกคนมันจะแห้งเนาะ มันเป็นป่าเขา มันเป็นป่าสูงเนาะค่ะ แดดมันส่องเกินไป ป่านี่โตกับสามีมา ไอหาเจอปีที่แล้วนะคะ มาเจอปีที่แล้ว เป็นป่าไม้ปีที่แล้วที่เจอนะคะ Vad sa du, King?
Jag får gå och titta vid den sten där på andra sidan vägen.
อ๋อ vi kan titta sen. We go in i skogen first.
Mm.
เราจะเข้าข้างในป่าค่ะ ตอนนี้ ตอนนี้อยู่แค่จุดเริ่มต้นริมถนนนะคะ นี่ค่ะ ริมถนนจริงๆ นั่นถนนค่ะ แม่มันเนี่ยหาเรื่องแล้ว ได้ลากกันขึ้น เบิ่งแน่ หลบกันบ่ได้ผู้หนึ่งอั่นผู้หนึ่งตกคลอง ได้ลากกัน เสียเวลาเวลาเหตุเกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยค่ะทุกคนลบหลบกันต้องช่วยกันลากรถคัน รถคันหนึ่งตกคลองค่ะ ก็เลยต้องก็ต้องช่วยเขาลากขึ้นคลองค่ะ ลากได้บ่เนาะเนาะ ดูค่ะทุกคน โอ้โห ได้แล้วค่ะ ไปเสียงตามมันเสียงตามหินดังปึกมันหนึ่งรถคันขาวนะคะ หลบกันกับรถสามีต้อค่ะ หลบรถหลบกันอยู่ในป่าเนาะจ้ะ ได้แล้วไปคุยกันเองนะคะ ทีนี้จะไปคุยกันว่าไงคะ